สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone ทุกรุ่นนะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 2 รุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนกันด้วย iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นะครับที่จะนำราคามาเปรียบเทียบนำราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกันสำหรับท่านที่กำลังสนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 11 หรือว่า iPhone XR นะครับแล้วอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับสำหรับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR มีขนาดที่เท่ากันเลยนะครับหน้าจอ 6.1 นิ้ว แต่ว่าจะต่างกันในเรื่องของกล้องหลังนะครับที่ iPhone 11 ให้กล้องมา 2 ตัว ส่วน iPhone XR ให้กล้องมา 1 ตัวนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเรียกได้ว่าเกือบจะเหมือนกัน ในเรื่องของราคาปัจจุบันลดราคาเยอะทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2022 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน iPhone 11 without adapter นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จากราคาปกติ 24,900 ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 17,200 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 2 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Lazada อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 11 จาก Lazada เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 24,900 ร้านนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ 17,000 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ความจุก็มี 2 ความจุนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ท่านใดอยากจะซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada ส่วน iPhone XR นะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน มีจำหน่ายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้เครื่องไทยนะครับ มีประกันจากร้านให้ ในเรื่องของราคาขายอยู่เพียงแค่ 11,474 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย ราคา 11,000 เป็นความจุ 128 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปได้ที่ลิงก์ของ Lazada อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone XR จาก Lazada นะครับ มีทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันร้านนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 1,880 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือนผ่อนเดือนละ 1,088 บาทต่อเดือนประมาณนี้มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone XR แล้วก็ iPhone 11 จากทางด้านแอป Lazada นะครับราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ทั้ง 2 รุ่นต่างกันประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือ iPhone 11 จะเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับส่วน iPhone XR ปัจจุบันจะมีเฉพาะเครื่องไทยเท่านั้นท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้นะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 11 จะจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทาง Shopee ตัวเครื่องเป็นเครื่องโมเดลไทยล็อตผลิตใหม่นะครับจากราคาปกติ 24,900 ก็ลดราคาเหลือ 17,200 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกะไบต์ก็ 19,200 นะครับมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ทั้งลด 50 บาท แล้วก็ลด 100 บาท แล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่ง วิธีการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 17,000 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกะไบต์ก็ 19,300 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับแล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่งในส่วนของสีมีขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้นนะครับสีดำสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีขาวมีให้เลือกซื้อทั้งหมดสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันที่ลิงก์ของ Shopee ส่วน iPhone XR จาก Shopee นะครับมีมาให้ดู 1 ล้าน ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกัน 1 ปีนะครับมีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 1,200 บาทถึง 11,800 นะครับก็ต่างกันที่ความจุ ในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสีมีให้เลือกครบทุกสีท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Shopee นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าต่างกันประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาท ซึ่งท่านชอบรุ่นไหนนะครับก็สามารถเลือกซื้อได้ ข้อดีของ iPhone 11 เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้วมีปัญหาสามารถเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมได้ที่ศูนย์ทั่วประเทศนะครับแต่ว่าถ้าเป็น iPhone XR เมื่อเราสั่งซื้อแล้วเครื่องมีปัญหาก็จะต้องส่งเคลมกับร้านที่เราซื้อมาเท่านั้นนะครับนี่เป็นความแตกต่าง แล้วก็อีกอย่างในเรื่องของสเปคด้วยนะครับ iPhone 11 ใช้งานได้ดีกว่า iPhone XR อยู่พอสมควร กล้องหลัง 2 ตัวนะครับนี่ก็เป็นข้อพิจารณาได้ว่าเราจะเลือกเป็นรุ่นไหน แน่นอนว่า iPhone 11 ก็จะน่าซื้อกว่า iPhone XR อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับงบของแต่ละท่านนะครับว่าสะดวกที่จะซื้อเป็นรุ่นอะไร ผมเพียงแต่นำข้อมูลมาเปรียบเทียบให้ได้ดูกันเท่านั้นสำหรับราคาล่าสุดนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะดูการเปรียบเทียบในเรื่องของสเปคแบบละเอียดนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา ผมได้ทำเปรียบเทียบไว้แล้วสำหรับ iPhone XR แล้วก็ iPhone 11 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุด iPhone 11 ยังมีขายทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับ แต่ว่า iPhone XR ก็จะมีเป็นบางค่ายเท่านั้น เรามาดูกันที่ iPhone 11 กันก่อนนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับโปรโมชั่นการซื้อ iPhone 11 มีให้เลือกหลักๆ ประมาณ 3 แบบนะครับ แบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ราคา 4,990 บาท ถ้าเป็นลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป หรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็ซื้อได้ราคาประมาณ 6,490 ลูกค้า dtac รายเดือนอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ราคา 6,490 บาทเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ iPhone 11 ของค่าย dtac รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้นนะครับ นี่เป็นข้อจำกัดถ้าเราจะซื้อสำหรับโปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ราคา 4,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 นะครับ โปร 1099 ซื้อได้ราคา 6,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 14,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 บาทนะครับ ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ท่านไหนที่อยากจะซื้อสามารถไปสอบถาม หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac นะครับ ส่วนค่ายที่ 2 iPhone 11 นะครับ เป็นของค่าย AIS ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,200 บาท โปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ราคา 12,200 บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา 7,490 บาท แต่ว่าโปรนี้จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 4,000 นะครับ โปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของทาง AIS ซื้อได้ราคา 11,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนเครื่องเปล่านะครับลดราคาพิเศษเหลือ 16,400 ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับ iPhone 11 เป็นของค่าย True Move H นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,500 บาท โปรเน็ตรายเดือนเป็นโปรเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 7,500 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ มาดูกันที่โปรแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ราคา 7,500 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 11,000 นะครับ สัญญา 12 เดือนอินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร 1,000 นาทีนะครับ โปร 1199 ซื้อได้ราคา 9,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 12,300 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ส่วนค่าโทร 700 นาที สุดท้ายเป็นโปร 899 นะครับ ซื้อได้ราคา 1,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 13,300 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้งหมด 80 กิกนะครับ ส่วนค่าโทร 300 นาที ดูต่อกันที่ iPhone XR จากค่าย True Move H นะครับ ตอนนี้มีขายเพียงแค่ค่ายเดียวเท่านั้น ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีสินค้าไหมยังไงลองไปสอบถามดูก่อนได้ มีขายเฉพาะความจุ 64 กิกะไบต์นะครับ ราคาเครื่องเปล่า 17,900 ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1399 นะครับ ซื้อได้ราคา 7,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 1,900 นะครับ สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร 450 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะครับ โปร 1299 ซื้อได้ราคา 7,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทร 850 นาที แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 นะครับ ซื้อได้ราคา 8,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 11,400 นะครับ สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 650 นาที ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 หรือว่า iPhone XR จากทางด้านค่าย True Move H สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมด แล้วก็เปรียบเทียบราคานะครับสำหรับ iPhone 2 รุ่น iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นะครับเป็นราคาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ท่านชอบรุ่นไหนนะครับ สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการเปรียบเทียบได้ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนะครับก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ